สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้พี่ก็จะมาผ่าตัดสกินแคร์อีกตัวหนึ่งนะคะมีน้องคนหนึ่งถามมานะคะมีน้องคนหนึ่งถามมาว่าพี่มิโกะใช้อะไรทาผิวคะเพราะว่ารู้สึกว่าผิวพี่มิโกะโอเคจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่ก็ขอบอกว่าเดอร์มาพอนค่ะเดอร์มาพอนนะคะพี่กดใช้เดอร์มาพอนจริงๆแล้วก็ เป็นครีมที่เหมาะสำหรับเด็กอ่อนนะคะแต่ว่าดิฉันแก่แล้วก็นำมาใช้นะคะ40แล้วเอามาใช้แต่ปรากฏว่ามันดีกับผิวพรรณเรามากมันหอมชุ่มชื่นมันแห้งเร็วมันทำให้ผิวฟูด้วยนะคะเป็น โลชั่นราคาค่อนข้างหนักนิดนึง95 บาทนะคะกับปริมาณ200 มิลนะคะ ทาแล้วมันก็จะซึมเข้าผิวเลยไม่เหนียวเหนอะหนะเหมาะสำหรับคนผิวมันผิวแห้งก็เหมาะหมดเลยนะคะผิวมันจะเสถียรเลยมันจะฟูๆพอดีพอดีนะคะพี่ก็ค่อนข้างชอบเดอร์มาพอนเลยนะก็อยากจะแนะนำให้สาวๆลองไปซื้อใช้ดูนะคะก็สำหรับตัวอื่นที่พี่ชอบมากกว่านี้ก็มีแต่ว่าจะเป็น โลชั่น G&S ของ Amway อันนั้นพี่ก็ชอบเหมือนกันนะคะแต่หาซื้อค่อนข้างยากนะคะถามว่าเนื้อตัวนั้นกับตัวนี้อันไหนเดียวกันตัวนั้นดีกว่าและหอมกว่าด้วยหอมแบบโตแล้วแต่นี้หอมเด็กๆนะคะแต่เนื้อก็ไม่ได้ทิ้งห่างอะไรกันมากนะคะแต่ถ้าถามว่าตัวไหนดีกว่าตัวนั้นดีกว่าแต่ตอนนี้มันหาซื้อยากพี่ใช้ตัวนี้พี่ก็กรี๊ดอยู่ตัวนี้นะคะเพราะนี้ก็คือเป็นสกินแคร์อีกตัวที่พี่ผ่าตัดกันค่ะเพราะว่าพี่ชอบมากชอบมากนะคะก็พอดีว่ากล้อง ที่คอมเสียเล็กน้อยก็เลยถ่ายมือถือเพราะนั้นเนี่ยก็เลยไม่ได้เปิดเนื้อให้ดูเนาะแต่ว่าเนื้อก็เป็นเนื้อสีขาวๆนั่นแหละตัวเป็นเนื้อสีขาวๆนั่นแหละนะคะก็ไม่รู้จะทาตรงไหนแกหรือจะดูที่ขาฉัน มันจะเป็นการ ไอ้นั้นจนเกินไปไหม เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะกำลังพยายาม ท่าทางดูลำบากพอสมควร เนื้อเป็นอย่างนี้เนื้อเป็นอย่างนี้นะคะใจเย็นนะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะเนื้อเป็นอย่างนี้ค่ะเห็นไหมคะ ทาแล้วมันก็จะชุ่มผิวไปเลยผิวก็จะลื่นๆนะคะลื่นๆทาแล้วก็ ทาพวกครีมวิ้งๆทาตัวตามไปก็ได้นะคะพี่ว่ามันก็โอเคดีเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะคิดว่าคงเห็นกันแล้วนะคะสำหรับครีมตัวนี้ก็คือเป็นตัวโปรดของพี่ณตอนนี้เลยนะคะสำหรับเดอร์มาพอนนะคะก็ใครที่ถามมาก็ตัวนี้ค่ะพี่ไม่ได้ทาหน้านะคะทาแค่ตัวอย่างเดียวนะคะสำหรับนี้ผ่าตัดสกินแคร์ของพี่ก็คงต้องไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ตัวหน้าว่าจะเป็นอะไรเนาะสวัสดีค่ะ